โอเคนะครับผมก็กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้อยู่กับผมหนุ่มหล่อ STUDIO นะทุกคนก็ในวันนี้จะมาเล่น Pixel gun 3D นะครับผม
Switchblades, cocaine, cowboy click, make a shame.
นะครับวันนี้จะมาเล่นปืนสไนนี้กันนะทุกคนเป็นสไนที่แบบว่าเออหายากเนาะ คือเจ้าตัวนี้นี่เองที่มัน เหมือนแบบเป็น เออมันเหมือนกับ Heavy Sniper มากเลยนะแต่ว่าแค่เปลี่ยน สี แล้วก็เปลี่ยนเอ่อความสามารถพิเศษนั่นก็คือ มองเห็นทะลุกำแพงได้เนาะ ส่วนเอ่อแล้วก็มันก็จะเหมือนกันหมดแหละแค่เปลี่ยน Heavy เป็นทะลุ ส่วนสไนนี่เป็นมองเห็นทะลุกำแพงเนาะ เอาล่ะก็ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆแล้วกันนะครับโอเคไปกันเลย โอ้โห โอ้โหอย่างแรง โอ้โอ้โอ้ <laughs> เออโดนหัวไปดิ โอ้เน้นเน้นโอ้ เกือบโดนบีชวัม โอ้โอ้ ของเขาแรงจริง เออ โดนไปเดี๋ยวครับ นายจ๋าทำไมแรงจังเลยนะเช่นนายจ๋า เออ ด่านนี้โคตรกระตุก อืม ตอนนี้คือสมาธิไว้ก่อน โคตรกระตุกเลยด่านนี้ How how โอ้โหกระตุก โคตรกระตุกเลย เออ โดนไปดิ เออ เออ <laughs> โดนหัวเน้นๆ ใจโดนๆนะครับ เอาไปแดก อู้ม เออ อู้ นั่นแหละ สุดยอด เอาไปแดกอีก เออ นี่ ปิ้ว พลังเบจิต้า ฮะ โอ้โห อยู่ที่หนึ่ง แต่ไม่ชนะ โอ้โห ห่างแค่สองเอง โอ้ my day เอาละทุกคนเป็นไงบ้างกับปืนสไนของเรานะฮะทุกคน ปืนสไนสีม่วงนี้นะ ก็ถือว่าแรงอยู่นะทุกคน เออ แล้วก็ใส่กับหน้ากากฮาโลวีนที่ผมเพิ่งได้มาสดๆร้อนๆ เอ่อ เมื่อคืนก่อน ก็เลยเพิ่ม damage ให้มันแรงขึ้น สำหรับผมนั้น ผมชอบนะปืนนี้ ใช่เพราะว่ามัน เอ่อ หายาก เออ ไม่รู้ว่ามันจะเอามาขายอีกเมื่อไหร่เนาะ ถ้ามาเอามาขายอีก ผมจะซื้อปืนสั้นแบบ แบบนี้แหละ ใช่ เป็นชุดของมัน นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็ไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดี บ๊ายบายนะครับผม